กลิ่นหอมจากอดีต สู่พลังเศรษฐกิจแห่งชาติ Curious Excited ในยามเช้าของตลาดสด กลิ่นของตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกแห้งผสมกันจนลอยคลุ้งไปทั่ว บางคนบอกว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นของบ้าน แต่หากมองให้ลึก มันคือกลิ่นของอัตลักษณ์ชาติที่ไม่มีวันเลือนหาย เสียงสากตำพริกดังสม่ำเสมอ เหมือนจังหวะหัวใจของคนไทยที่ไม่เคยหยุดเต้น ทุกครัวเรือนมีสูตรลับเป็นของตนเอง และทุกจานคือการส่งต่อความทรงจำจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง อาหารไทยจึงไม่ใช่เพียงของกิน แต่คือภาษาลับที่สื่อสารความรู้สึก ความผูกพัน และรากเหง้าของแผ่นดิน ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ ทุกพื้นที่ต่างใช้วัตถุดิบของตนเอง ปรุงรสชีวิตให้ต่างออกไป จนเกิดเป็นอาณาจักรรสชาติที่ไม่มีประเทศใดลอกเลียนได้ เพราะมันผูกพันกับดินน้ำลมและไฟ ที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินนี้มานับร้อยปี แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ เมื่อกาลเวลาหมุนไป รสชาติจากครัวบ้านกลับค่อยๆ ขยายออกนอกพรมแดน เริ่มจากคนไทยที่ไปทำงานต่างแดน แบกพริกแห้งและเครื่องแกงใส่กระเป๋า แล้วเปิดร้านเล็กๆ ในเมืองไกล พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะครองโลก เพียงอยากรักษาความคุ้นเคยของบ้านเกิดไว้ แต่กลิ่นหอมของน้ำพริก และเสียงจานกระทบครัว กลับดึงดูดคนต่างชาติให้มาลองชิม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของรสชาติไทย รสชาติที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในหม้อของแม่ เริ่มกลายเป็นสินค้าบนชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศ คนทั่วโลกเริ่มออกเสียงคำว่าต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน ด้วยสำเนียงแปลกหู แต่เต็มไปด้วยความหลงใหล จนคำเหล่านั้นกลายเป็นภาษากลางของความอร่อยที่ไม่ต้องแปล รัฐบาลเริ่มเห็นแสงแห่งโอกาส จึงเกิดแนวคิดครัวไทยสู่ครัวโลก เพื่อยกระดับอาหารจากความภูมิใจในบ้าน ให้กลายเป็นพลังเศรษฐกิจระดับประเทศ ร้านอาหารไทยถูกผลักดันให้เปิดในเมืองสำคัญทั่วโลก วัตถุดิบไทยกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้มหาศาล ขณะที่เชฟรุ่นใหม่เริ่มทดลองนำภูมิปัญญาเก่ามาผสมกับเทคนิคสมัยใหม่ เพื่อสร้างสรรค์เมนูที่ยังคงรากเดิม แต่มีรูปแบบร่วมสมัย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิด ทำไมอาหารถึงมีพลังมากขนาดนี้ เหตุใดเพียงกลิ่นหนึ่งหรือคำรสเดียว จึงสามารถสะกดใจคนทั้งโลกได้ บางคนอาจบอกว่าเพราะอาหารไทยมีรสจัดและหลากมิติ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ทำให้รสชาติไทยมีพลัง คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังจานนั้น อาหารไทยคือผลลัพธ์ของความอดทน ความประณีต และความเอื้อเฟื้อ ผู้ปรุงต้องใช้เวลา ใช้ใจ และใช้ความเข้าใจในสมดุลของรสชาติทุกคำ จึงแฝงด้วยปรัชญาของชีวิตที่ว่า ความกลมกล่อมเกิดจากความต่างที่อยู่ร่วมกัน ซึ่งไม่ต่างจากความเชื่อเรื่องความสมดุลในสังคมไทย เมื่อโลกเริ่มหันมามองหาอาหารที่ไม่ใช่แค่ของอร่อย แต่ต้องมีเรื่องเล่า อาหารไทยจึงโดดเด่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เพราะเบื้องหลังทุกจานคือประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และศิลปะที่เกิดจากความรักในวัตถุดิบ หากชาติอื่นขายรส อาหารไทยขายทั้งจิตวิญญาณของการปรุง และนี่เองที่ทำให้ครัวไทยไม่ใช่แค่สถานที่ทำอาหาร แต่คือโรงเรียนแห่งชีวิตที่สอนให้คนรู้จักความพอดี ความเคารพต่อธรรมชาติ และความสุขจากการให้ เมื่อโลกทั้งใบเริ่มวิ่งหาความหมายใหม่ของความยั่งยืน อาหารไทยได้ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสง่างาม ในฐานะพยานของภูมิปัญญาที่ไม่เคยสูญ วันนี้เมื่อมีคนต่างชาติยกช้อนตักต้มยำหรือซดน้ำแกงเขียวหวานด้วยรอยยิ้ม เขาไม่ได้กินแค่เครื่องปรุง แต่กำลังสัมผัสจิตวิญญาณของแผ่นดินไทย ที่เดินทางข้ามทวีปมาถึงโต๊ะอาหารของเขาโดยไม่รู้ตัว กลิ่นหอมจากอดีตจึงไม่ใช่เพียงกลิ่นเครื่องแกง แต่คือกลิ่นของความภาคภูมิใจ ที่กำลังผลิบานเป็นพลังเศรษฐกิจแห่งอนาคตของชาติ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่จะพาไปสำรวจว่าอาหารไทยไม่ได้แค่สร้างความอร่อย แต่กำลังสร้างประเทศทั้งประเทศให้อยู่ในใจคนทั่วโลก แบรนด์อาหารไทยเมื่อสูตรลับกลายเป็นสินทรัพย์เศรษฐกิจ ไม่มีใครคาดคิดว่าเครื่องแกงในครัวบ้าน จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชาติได้วันหนึ่ง พริกแห้งซองเล็กที่เคยแขวนไว้หน้าบ้าน กลับไปปรากฏอยู่ในห้างใหญ่ต่างประเทศ ข้างๆสินค้าของประเทศมหาอำนาจ นั่นคือช่วงเวลาที่รสชาติไทยไม่ได้เป็นแค่รสชาติอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นตราแห่งความภูมิใจ แบรนด์อาหารไทยเกิดขึ้นจากหัวใจที่เชื่อมั่นในเอกลักษณ์ของบ้านเกิด ผู้ประกอบการรุ่นใหม่หลายคนไม่ได้เริ่มจากทุนหนา แต่เริ่มจากสูตรของแม่ สูตรของยาย ที่สืบต่อกันมาด้วยความศรัทธาในรสมือทุกขวด น้ำปลาทุกซอง เครื่องแกงทุกถ้วย ขนมไทยล้วนแฝงด้วยประวัติศาสตร์ที่ถูกแปรรูปเป็นสินค้าสมัยใหม่อย่างแยบยลคำถามคือทำไมผู้คนทั่วโลกจึงหลงใหลในแบรนด์อาหารไทย เพราะมันไม่ได้ขายแค่รสชาติ แต่ขายเรื่องราวแบรนด์อาหารไทยจำนวนมากเติบโตจากความเชื่อว่าคุณค่าของความอร่อย คือทุนที่ไม่มีวันหมด แทนที่จะผลิตอาหารแบบเดียวกับประเทศอื่น ไทยเลือกจะนำเอกลักษณ์ของตนมาสร้างมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาแท้ที่มีกลิ่นเฉพาะ หรือกะทิที่คั้นจากมะพร้าวแท้ในภาคใต้ทุกหยด คือผลลัพธ์ของภูมิอากาศดิน และฝีมือคนไทยทั้งประเทศ ในตลาดโลก แบรนด์ไทยเริ่มได้รับการยอมรับ เพราะรสชาติของเรามีเอกลักษณ์ ไม่มีการประนีประนอมกับความเป็นตัวเอง ต่างจากสินค้าหลายชาติที่พยายามปรับให้ถูกใจตลาดมากเกินไป แบรนด์ไทยจำนวนหนึ่งกลับกล้าที่จะประกาศว่า นี่คือรสชาติของเรา ถ้าคุณอยากรู้จักไทย ต้องเริ่มจากคำนี้ ความมั่นใจเช่นนี้ทำให้คนต่างชาติรู้สึกถึงความจริงใจ และความภาคภูมิ การเติบโตของแบรนด์อาหารไทยยังได้รับแรงหนุนจากกระแสความนิยมอาหารสุขภาพทั่วโลก วัตถุดิบไทยที่เคยถูกมองว่าแปลก เช่น ใบกะเพราข่า ตะไคร้ หรือขมิ้น กลับกลายเป็นดาวเด่นในตลาดสุขภาพ เพราะมีคุณสมบัติต้านอักเสบและช่วยบำรุงร่างกาย ธุรกิจอาหารไทยจึงไม่ได้เพียงแค่ขายรสชาติอีกต่อไป แต่ขายสุขภาพและความสมดุลไปพร้อมกัน สิ่งที่ทำให้แบรนด์ไทยโดดเด่นกว่า คือความสามารถในการเล่าเรื่อง ทุกแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จต่างมีตำนานของตนเอง บางรายเล่าถึงการเริ่มจากตลาดสดเล็กๆ แล้วกลายเป็นผู้ส่งออก บางรายเล่าถึงการต่อสู้เพื่อรักษาสูตรดั้งเดิมไม่ให้ถูกลดคุณค่า ในกระบวนการผลิต เรื่องเหล่านี้ไม่เพียงสร้างภาพลักษณ์ แต่กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้บริโภคกับวัฒนธรรมไทย การเล่าเรื่องในโลกอาหารจึงกลายเป็นศิลปะใหม่ของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพราะเมื่ออาหารมีเรื่องเล่า มันจะมีพลังเหนือราคาป้าย เมื่อคนต่างชาติกินผัดไทย เขาไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อเส้นและถั่วงอก แต่กำลังซื้อประสบการณ์ของชาติที่รู้จักสมดุลของชีวิตได้ดีกว่าหลายประเทศในโลก นอกจากนี้ รัฐและเอกชนยังเริ่มจับมือกันสร้างโครงการสนับสนุนแบรนด์อาหารไทย ทั้งการอบรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ การส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ผ่านมาตรฐานสากล และการผลักดันให้ครัวไทยกลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อความรู้ทางวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญาพื้นบ้านถูกรวมเข้าด้วยกัน จึงเกิดพลังใหม่ที่ขยายออกไปอย่างไม่มีขอบเขต เรากำลังอยู่ในยุคที่แบรนด์ไทยไม่ได้แค่แข่งขันเรื่องราคา แต่แข่งขันด้วยความภาคภูมิใจ ใครจะคิดว่าน้ำพริกถ้วยเดียวสามารถเดินทางข้ามโลกไปวางบนโต๊ะอาหารยุโรป หรือเครื่องแกงไทยจะกลายเป็นหัวใจของร้านหรูในมหานครใหญ่ นี่คือพลังของเรื่องราวที่ทำให้สินค้าธรรมดา กลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติ และทุกครั้งที่ใครสักคนในต่างแดนเปิดขวดซอสปลาไทย เทรนด์ใหม่ของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็กำลังเริ่มขึ้น โดยไม่ต้องมีเสียงโฆษณาใด ๆ เพราะพลังของรสชาติไทยไม่จำเป็นต้องพูด มันแค่ต้องถูกลิ้มลอง แล้วโลกจะจำชื่อเราไปอีกนาน รสชาติแห่งนวัตกรรมเมื่อเทคโนโลยีเข้าครัวไทย ในอดีตครัวไทยคือพื้นที่ของความรู้สึกและประสบการณ์ ผู้ปรุงใช้มือกะส่วนผสม ใช้จมูกดม ใช้ลิ้นชิม ใช้หัวใจตัดสิน แต่วันนี้ครัวกำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน เครื่องชั่งอัจฉริยะเข้ามาแทนความรู้สึก การวิเคราะห์รสชาติด้วยข้อมูลเริ่มเข้ามาแทนความจำ และเทคโนโลยีที่เคยอยู่ไกลจากเตาไฟ กลับกลายเป็นผู้ร่วมปรุงรสใหม่ของชาติอย่างเต็มตัว การมาของยุคดิจิทัลทำให้อาหารไทยก้าวข้ามขอบเขตของวัตถุดิบและภูมิภาค สายไฟและสัญญาณอินเทอร์เน็ต กลายเป็นเส้นทางใหม่ของรสชาติ เชฟรุ่นใหม่เริ่มทดลองใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสกัดกลิ่นสมุนไพร สร้างเนื้อสัมผัสแปลกใหม่ และยืดอายุอาหาร โดยยังคงกลิ่นหอมของตะไคร้เหมือนเพิ่งเด็ดจากสวน การผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาเก่าและเทคโนโลยีใหม่ จึงกลายเป็นการฟื้นคืนชีวิตให้กับอาหารไทยในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นวัตกรรมไม่ได้หมายถึงการทิ้งของเก่า แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งเก่ามีชีวิตอีกครั้งในโลกที่เปลี่ยนไป ตัวอย่างเช่น เครื่องแกงที่เคยต้องโขลกด้วยแรงแขนหลายชั่วโมง วันนี้มีการพัฒนาเครื่องบดที่รักษากลิ่นและเนื้อสัมผัสได้เหมือนตำด้วยครกจริง หรือการพัฒนาบรรจุภัณฑ์รักษาความสดที่ทำให้อาหารไทยเดินทางข้ามทวีป โดยยังมีกลิ่นหอมเหมือนเพิ่งตักจากหม้อ ในอีกด้านหนึ่ง เทคโนโลยีข้อมูลเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ ร้านอาหารไทยใช้ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภค วิเคราะห์รสชาติที่คนแต่ละภูมิภาคชื่นชอบ เพื่อปรับสูตรให้เข้ากับตลาดโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ ตัวอย่างเช่น การลดความเผ็ดแต่เพิ่มกลิ่นหอม หรือการสร้างเมนูสุขภาพที่ยังคงความอร่อยแบบไทย การผสมผสานเช่นนี้ไม่ใช่เพียงการตลาด แต่คือศิลปะของการรักษาวิญญาณของรสชาติให้เข้ากับยุคสมัย สิ่งที่น่าทึ่งคือความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์และเชฟในไทยเริ่มเติบโต พวกเขาไม่เพียงคิดค้นสูตรใหม่ แต่ยังทดลองสร้างอาหารแห่งอนาคตจากวัตถุดิบไทย เช่นโปรตีนจากพืชแทนเนื้อสัตว์ หรือเครื่องดื่มสมุนไพรที่เสริมภูมิคุ้มกันด้วยการใช้จุลินทรีย์จากผลไม้พื้นบ้าน แนวคิดเหล่านี้ไม่ได้แค่ตอบโจทย์เศรษฐกิจ แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรมด้านอาหารในภูมิภาค แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่หัวใจของอาหารไทยยังคงเหมือนเดิม คือความสมดุลระหว่างรสชาติและความรู้สึก การผสมผสานรสเผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว และขม ไม่ใช่เพียงสูตรคำนวณ แต่คือศิลปะของการใช้ชีวิต เทคโนโลยีอาจช่วยให้รวดเร็วขึ้น แต่ไม่อาจแทนที่ความละเอียดอ่อนของมือที่เคยโขลกพริกด้วยความรักได้ นั่นคือเส้นบางๆ ระหว่างความสะดวกและจิตวิญญาณ ที่ครัวไทยต้องรักษาไว้ นอกจากนี้การเติบโตของสื่อออนไลน์ยังเปิดโอกาสให้เชฟไทยและผู้ประกอบการรายเล็ก เข้าถึงตลาดโลกได้โดยตรง การขายเครื่องแกงผ่านช่องทางออนไลน์ การสอนทำอาหารผ่านคลิปวิดีโอ หรือการสร้างคอนเทนต์เล่าเรื่องราวของรสชาติท้องถิ่น ล้วนเป็นเครื่องมือที่ทำให้อาหารไทย กลายเป็นวัฒนธรรมที่ส่งต่อได้ในทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพ ลอนดอน หรือโตเกียว เพียงคลิกเดียว คุณก็สัมผัสรสชาติไทยได้ทันที อย่างไรก็ตามนวัตกรรมไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันตั้งคำถามกับความแท้ของรสชาติอยู่เสมอ ยิ่งเทคโนโลยีเข้าใกล้การผลิตมากเท่าใด ความเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นธรรมชาติยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ครัวไทยในยุคใหม่จึงต้องเผชิญโจทย์สำคัญว่า จะเดินไปข้างหน้าอย่างไรโดยไม่ทิ้งรากของตน บางคนเชื่อว่าอนาคตของอาหารไทย จะไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติอีกต่อไป แต่จะเป็นเรื่องของความยั่งยืน การผลิตที่เคารพต่อธรรมชาติ การลดของเสีย และการใช้วัตถุดิบอย่างรู้คุณค่า กลายเป็นแนวทางใหม่ที่โลกกำลังจับตามอง ไทยมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำในเส้นทางนี้ เพราะเรามีทั้งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่เข้าใจคำว่าพอดีอยู่ในสายเลือด เมื่อมองให้ลึก อาหารไทยในยุคเทคโนโลยีจึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือทางเศรษฐกิจ แต่มันคือบทสนทนาระหว่างอดีตกับอนาคต ระหว่างเตาถ่านกับเตาอัจฉริยะ ระหว่างกลิ่นควันในตลาดกับข้อมูลในจอคอมพิวเตอร์ และระหว่างมือของแม่ที่เคยปรุงอาหาร กับมือของเชฟรุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องมือทันสมัย แต่ยังเคารพรากเดิมของชาติ รสชาติไทยในอนาคตอาจเปลี่ยนรูปร่าง แต่สารของมันจะยังเหมือนเดิม คือความรัก ความสมดุล และความภูมิใจในความเป็นไทย และเมื่อวันนั้นมาถึง ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำเพียงใด กลิ่นของเครื่องแกงไทยจะยังคงอยู่ เป็นสัญญาณว่า ชาติที่รู้จักรักษารากย่อมไม่สูญหาย ในคลื่นแห่งนวัตกรรมอัตลักษณ์บนจาน พลังนุ่มลึกของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทย ทุกครั้งที่มีใครสักคนตักต้มยำเข้าปาก หรือกัดข้าวเหนียวมะม่วงคำแรก โลกไม่ได้ลิ้มรสเพียงความอร่อย แต่กำลังสัมผัสตัวตนของชาติที่ซ่อนอยู่ในจานนั้นอย่างเงียบงาม อาหารไทยไม่ได้เพียงเลี้ยงร่างกาย แต่มันหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของแผ่นดิน ที่ผ่านการเรียนรู้ความอดทน และการสร้างสมดุลระหว่างความแตกต่างมาหลายชั่วอายุคน เมื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์กลายเป็นคำสำคัญของศตวรรษใหม่ ประเทศทั่วโลกต่างพยายามหาสิ่งที่สะท้อนเอกลักษณ์ของตน เพื่อใช้เป็นพลังทางวัฒนธรรม แต่สำหรับไทยเราไม่ต้องค้นหาที่ไหน เพราะสิ่งนั้นอยู่ในครัวของเรามาตลอด ทุกจานคือภาพจำของชาติ ทุกกลิ่นคือประวัติศาสตร์ และทุกการปรุงคือการประกาศตัวตนของความเป็นไทยอย่างอ่อนโยนแต่ทรงพลัง อาหารไทยคือสัญลักษณ์ของความเข้าใจในความพอดี หลักคิดที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยมาทุกยุค ไม่มากไป ไม่น้อยไป ทุกอย่างอยู่ในจังหวะที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการผสมรสเผ็ดกับหวาน หรือการจัดจานที่คำนึงถึงความงามและความรู้สึกของผู้กิน นี่คือความละเอียดอ่อนที่โลกให้คุณค่า และกลายเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่เงินซื้อไม่ได้ในวันนี้ อัตลักษณ์บนจานได้กลายเป็นเครื่องมือสร้างชื่อเสียงระดับโลก ประเทศที่เคยเป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติกำลังกลายเป็นจุดหมายของนักชิมที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมผ่านรสชาติ การได้กินอาหารไทยแท้ๆ จึงไม่ใช่เพียงการชิม แต่คือการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ ศิลปะ และความคิดของชาติที่เชื่อในพลังของความสุขเรียบง่าย สิ่งที่น่าคิดคือทำไมความอ่อนโยนเช่นนี้จึงมีอิทธิพลมหาศาล คำตอบอยู่ที่ความจริงใจ อาหารไทยไม่ได้สร้างขึ้นเพื่ออวด แต่เพื่อแบ่งปัน รสชาติทุกคำจึงสะท้อนจิตใจของผู้ปรุง ที่ใส่ความตั้งใจและความเคารพต่อผู้กิน ความจริงใจนี้เองที่โลกกำลังโหยหา ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบและปรุงแต่งเกินจริง เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เติบโตจากครัวไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ร้านอาหารหรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป แต่ขยายไปถึงงานศิลป์ ดนตรี ภาพยนตร์ และการออกแบบที่ใช้อาหารเป็นแรงบันดาลใจ เช่น การสร้างคาเฟ่ที่เล่าเรื่องชุมชนผ่านรสชาติ การออกแบบภาชนะที่สะท้อนวิถีชีวิต หรือแม้แต่สารคดีที่ถ่ายทอดความสัมพันธ์ระหว่างคนกับอาหาร สิ่งเหล่านี้ทำให้รสชาติไทยไม่ใช่แค่ของกิน แต่คือสื่อทางวัฒนธรรมที่พูดกับใจคนได้ทุกภาษา ในเวทีโลกประเทศไทยจึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการใช้วัฒนธรรมอาหาร สร้างพลังอ่อนอย่างชาญฉลาด หลายประเทศอาจมีทุนมีเทคโนโลยีหรือมีตลาดใหญ่กว่า แต่ไม่มีชาติใดที่สามารถถ่ายทอดความสุขผ่านรสชาติได้เหมือนไทย เพราะรสชาติไทยคือบทสนทนาระหว่างธรรมชาติและหัวใจมนุษย์ ที่เข้าใจคุณค่าของความพอดี สิ่งที่ท้าทายต่อจากนี้คือการรักษาอัตลักษณ์ในโลกที่เปลี่ยนเร็วทุกวันนี้ มีหลายประเทศพยายามทำอาหารไทยในแบบของตน บางแห่งลดรส บางแห่งตัดขั้นตอนเพื่อความเร็ว บางแห่งเพิ่มวัตถุดิบใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับรากเดิม คำถามคือ ไทยจะยอมให้รสชาติแห่งชาติกลายเป็นเพียงเงาของอดีต หรือจะลุกขึ้นมาปกป้องและต่อยอดให้ทันสมัย โดยยังคงจิตวิญญาณเดิมไว้ แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงนโยบาย แต่คือภารกิจร่วมของคนทั้งชาติเราทุกคน คือผู้สืบทอดครัวไทย ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าริมทางที่ยังตำส้มตำด้วยมือ ชาวสวนที่ปลูกพริกด้วยความรัก หรือเชฟรุ่นใหม่ที่กล้าทดลองผสมรสชาติใหม่ ทุกคนต่างมีส่วนในเรื่องราวเดียวกัน คือการรักษาหัวใจของอาหารไทยให้มีชีวิตในยุคใหม่ เพราะในที่สุดแล้ว พลังที่แท้จริงของรสชาติไทย ไม่ได้อยู่ที่ความเผ็ดหรือความหอม แต่อยู่ที่ความจริงใจ ความกลมกล่อม และความภูมิใจที่สื่อถึงความเป็นมนุษย์ในแบบไทยแท้ และนี่คือพลังนุ่มลึกของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง ไม่ต้องแข่งขันด้วยราคา แต่ใช้ความเป็นไทย เป็นพลังที่ครองใจโลกอย่างสง่างาม เมื่อคนทั่วโลกยกช้อนกินอาหารไทย พวกเขาไม่ได้แค่รู้จักประเทศเรา แต่ได้สัมผัสความรู้สึกที่ชื่อว่าไทย อย่างแท้จริง นี่แหละคืออัตลักษณ์บนจาน ที่กำลังเขียนเรื่องราวใหม่ให้โลกจดจำ ด้วยหัวใจมากกว่าด้วยลิ้น